ว้ายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้ว้ายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก HA SHOWROOM ตอนอย่าให้เขารู้
ทำงานมันต้องมีความสามัคคีกันหรือเปล่าอ๊อด คือเราทำงานเราก็ต้องได้เงินปะ
ใช่
ได้เงินเดือนทุกเดือนใช่ไหม
ใช่
อ๊อดที่ทำงานมากี่ปีแล้วเนี่ย
5 ปีอะ
อ๊อดทำงานเป็นช่างอะไร
จังรัก
ช่างน่ารัก
ครับ
ซ่อมรถได้เหรอ
ได้แล้วครับ
อ๊อดมาทำงานที่นี่คือสมัครมาเหรอ
สมัครแล้ว
แล้วมีสอบไหม
มี
สอบข้อเขียนหรือสอบปากคำ
ได้คำ
สอบปากคำ
ครับ
โดนไปกี่ปี
5 ปี
คดีอะไร
อีโน
จี้คน
ไม่ใช่ ซีโน
ถือทำไมถือทำไม อ๊อดถือทำไม
อ้าวซีโนไง
พีโน่
ผิด ซีโน
มันมาตับนี้ได้ยังไงวะ
เชิญเลยครับพี่ครับเคลียร์ทางให้เรียบร้อยเดินโปร่งโล่งสบายครับผมนะฮะ
นี่คือมาทำงานเนี่ยสาย
อย่าไปเดินในผับนะพี่ท่านี้
ผมต้องทักใช่ไหมครับ
เอ้า
เองเป็นเด็กกว่าพี่เองก็ต้องสวัสดีพี่
ถูก
เฮ้ยเด็กไหนผมเข้างานก่อนน้องก็เป็นน้องผม
เอาทำไมพูดอย่างนี้เดี๋ยวโบกแม่ง
ใจเย็น ปรเมศอย่าทำเขา
พี่ไม่ห้ามนะถึงมือมันแล้วเนี่ย
อายุน้อยกว่าก็จริงแต่ซีผมใหญ่กว่า
ซีมันจะใหญ่กว่าได้ยังไงวะในเมื่อผมเข้าก่อน
เอาเถียง
เฮ้ย ใจเย็นสมพงษ์ คือผมบอกเลยว่าคุณเป็นแบบว่า คนแก่ที่ไม่กระตือรือร้นคุณอยู่ตำแหน่งเดิม แต่ผมเนี่ย แบบ7 เดือนผมเข้ามาเทียบคุณน่ะคุณมันแบบชั้นต่ำกว่าผมอะเอางี้กรุณาเอาผมไปนั่งด้วย
ไม่เอาครับผมไม่ทำหรอกครับเดี๋ยวให้หัวหน้ามาผมจะฟ้องหัวหน้าว่าคุณน่ะกดขี่ผม
ก็ดูหัวหน้าจะเชื่อใครคุณรอดู คุณรอดู
เสียประสาทหมด
ใช่
รู้สึกว่าแอคเกินไปแล้วนะตั้งแต่เส้นใหญ่เนี่ยนะ
คุณ
ผมคนนู้นคนนี้นะ
ชนชั้นล่างคุณนะ
คุณ
ไอ้ชั้นใต้ดิน
อุ้ย
หัวหน้าค่ะ
หัวหน้าสวัสดีครับ
หัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน
หัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดี เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
แล้ว หัวหน้าไปไหนมาครับเนี่ย
บอกได้เลยค่ะหัวหน้าไม่ต้องเขินค่ะ
หัวหน้าไปกับเราสองคนเหรอ
ใช่
หัวหน้าไปทำอะไรมา
ผมจำเป็นต้องบอกไหม
หัวหน้าต้องบอกสิไปกันสองคนน่ะ
คือผมกับคุณเปาลีเนี่ยนะครับ ก็คือไปประชุมวาระที่1ของบริษัทมาครับเพราะว่าตั้งแต่หลังปีใหม่มาแล้วก็จะไปเช็คยอดขายกันมาตลอด นะแล้วก็เช็คทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยพาคุณเปาวลีเนี่ยไปประชุมลับในห้องลับเพื่อไป เปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่อง
อุ้ย
เช็คนู่นทุกสิ่งทุกอย่างว่า อีซูซุเราเครื่องแน่นเครื่องดี
หัวหน้าทำเองทำไม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หัวหน้าเปิดกระโปรงเช็คเครื่องมันหน้าที่ของช่างเขา
ไม่เป็นไรเอ้าก็ผมทำอะไรเป็นผู้จัดการผมต้องรับคำสั่งจากเบื้องบนอีกทีนึงแล้วก็มาถ่ายทอดงานให้กับทุกๆคนมันจะผิดอะไร
หัวหน้า
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ๊ะ คุณนี่ช่างใหม่ปะเนี่ยใจเย็นก่อนเดี๋ยวผมไม่พูดค่อยพูดเข้าใจไหมอ่ะทุกคนจัดแถวเลย จัดแถวขอเช็คหน่อย
ว่าแต่หัวหน้าคะ
ครับ
เนี่ยรถใหม่ของเราเนี่ยทั้งนั่งสบายแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะเนี่ย
นี่
ครับ
สวยงาม
แน่นอนสิครับเพราะว่านี่คือใหม่ Isuzu D-Max Highlander Pickup 4 ประตูที่มีห้องโดยสารหรูหราสะดวกสบายเหนือระดับด้วยเบาะนั่งเทคโนโลยี Cool Max ลดการสะสมความร้อนครับ
บอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เย็นเฉียบด้วยระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ควบคุมอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา
และยังส่งผ่านความเย็นไปสู่ผู้โดยสารด้านหลังได้อย่างทั่วถึงด้วยช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพิ่มความเย็นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ
เฉียบขาดมากเลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะสอบถามกันหน่อยนะหลังจากปีใหม่มาเนี้ยเรายังได้พูดคุยกันเลยเกี่ยวกับยอดซื้อยอดขายมันเป็นยังไงบ้างอีซูซุของเราเริ่มจากคุณอัครพงศ์ก่อนเลย
ครับหัวหน้า ครับผม ทางศูนย์ของเรานี่ล่าสุดเพิ่งได้มา100 คันครับเคลียร์ให้ลูกค้าไป
โอ้100 คันนี่รถเหรอ
เบ็ดครับ เปลี่ยนลอกเปลี่ยนเอ็นครับเพราะว่าทางชาวประมงรายงานมาว่าคันนี้เป็นสนิมแล้วครับ
เอาเหรอ
ก็เลยเคลียร์ให้เขาไป
เอาแล้วคุณสุภทัศน์อ่ะ
ทางโชว์รูมของเราได้รับออเดอร์มา100 คันครับหัวหน้า
รถเหรอ
เบ็ดครับ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนลอกเปลี่ยนเบ็ด
เอาไปเปลี่ยนเหมือนเขา
อ๋อผมซื้อต่อมาครับ
อ๋อพอเปลี่ยนเสร็จคุณก็มาซื้อ
ครับผม
แล้วไปขายต่อ
โอเค
ใช่
อ่ะแล้วมีอะไรต่อคุณอัครพงศ์
แล้วก็รายงานเมื่อเช้าล่าสุดสดๆเลยครับทางรัฐบาลครับหัวหน้าโทรมาหาทางเราครับสั่งเราไป
ครับ
9,000 คันครับ
รถเหรอ
ช้อนครับ รายงานว่าเด็กนักเรียนอนุบาลนี่เล่นกันช้อนหงช้อนหักมั่งไม่อยากให้กินมือครับ
คุณสุภทัศน์ล่ะ
ทางรัฐบาลติดต่อเรามา 9,000 คันครับหัวหน้า
รถเหรอ
ซ่อมครับ
เอาเมื่อกี้ช้อนแล้วก็ซ่อม
ครับ
หนูก็ได้มานะคะ 9,000 คันค่ะ
รถเหรอ
ล่มค่ะ
เดือนที่แล้วครับหัวหน้า
คุณสุภทัศน์ว่ามา
ผม <laughs> รับรถไป100 คันครับหัวหน้า
นี่สินี่ภาคภูมิใจรับรถมา100 คัน
ครับ
รับรถเอามาตรวจระยะเช็คระยะ
รับรถเข้าลานจอดรถครับ ผมรับจ็อบเป็นเด็กรับรถ
ไปรับที่ไหนรับที่บริษัทอีซูซุ
อาบอบนวดครับ
บ้า โอ้โหนี่คุณทำ2 งานเลยเหรอ
ทิปดีครับ
กรมการประมงครับ
คุณเฉลิม
ครับผม
นี่คุณจะรายงานเกี่ยวกับการขาย
ผลงานก็ต้องมีบ้างครับ
อ่ะ
กรมการประมงสั่งไป300 คันครับ
รถเหรอ
เบ็ด
เดี๋ยว
ฮะ
เบ็ดก็เล่นไปแล้ว
ขายไปแล้ว
อ๋อซ้ำเขา
เมื่อกี้คุณยืนหลับอยู่เหรอฮะ
ก็คุยกับอ๊อดอยู่ครับ
เวลาเล่นต้องมีสมาธิหน่อยดิเขาเล่นกัน
แต่สาธารณสุขนี่สั่งไป400 คันครับ
รถเหรอ
ล่
เฮ้ยไม่
มฉีกครับ
คุณออกไปหาอะไรเพิ่มก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดินเข้ามา มันไม่ได้คุณพยายามทำไมเนี่ย
ไอ้สาหร่ายปล่อยของปลอม
ดื้อไปหมดแล้วคุณดื้อเล่นนะเนี่ย
ครับ
ฮะ
หัวหน้า
ของคุณอะกี่คันห้าคันซ่อมรถเหรอ
ครับ
คัน เปลี่ยนพื้น
เปลี่ยนพื้นรถ
เปลี่ยนพื้นเปลี่ยน
เปลี่ยนพื้นรถ
เปลี่ยนพื้นเปลี่ยนพรมรถ
นอนจะได้ไม่คัน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเลยคุณต้องสุดยอดที่สุดละ คุณนี่นะเป็นคนที่ขยันทำงานกันมากๆอากพงศ์ด้วยสุภทัศน์ด้วย ทำงานมาตรงเวลากลับตรงเวลา
เรื่องโบนัสผม <laughs> อยากนำเสนอเพราะผมไม่ได้มาหลายปีเลยครับทั้งที่ผมทำงานตรงเวลานะครับนะฮะไม่เคยขาดไม่เคยลาไม่เคยสายครับมาก่อนกลับทีหลังนี่คือผมครับ
นี่แหละคือปัญหาอะไรคุณเฉลิม คุณรู้ป่ะปัญหาเราเนี่ยติดขัดเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมากขึ้นเนี่ยเพราะคนอย่างคุณเลยนะ งานเข้ากี่โมง
8 โมงเช้า
8 โมง
ครับ
คุณมากี่โมง
6 โมงเช้าครับ
มา6 โมงเช้า
ครับผม
เข้ามาบริษัทคุณทำอะไรก่อนเลย
ก็เปิดห้องเปิดแอร์ให้รอพนักงานพร้อมทำงาน
ไฟสว่างไสว
ครับผม
แอร์ก็เปิดไป
ใช่ฮะ
แล้วมึงมาก่อนเขาทำไมฮะมาเปิดไฟทิ้งทำไม
เตรียมพร้อม
น้ำเนิมต้องใช้ทิ้งกว้างๆมาก่อนทำไม แล้วกลับกี่โมงที่นี่เขากลับกี่โมงเลิกงานกลับกี่โมง
เลิกงาน5 โมง
เลิกงาน5 โมงแล้วคุณกลับกี่โมง
ครับ ทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่ง
เก็บงานแล้วก็ให้กลับ
5 โมง6 โมงทุ่มหนึ่งอยู่ลากไปอีก2 ชั่วโมงรวมว่าเช้ามาก่อนอีก2
ครับ
ชั่วโมงเป็น4 ชั่วโมงเปิดไฟทิ้งน้ำใช้สเปะสปาไปหมดค่าไฟค่าน้ำเพิ่มขึ้นเพราะ คุณทำให้บริษัทของเราเนี่ยสิ้นเปลืองในค่าใช้จ่ายค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟด้วย
ครับ
ใจเย็นครับ ทุกคน ผมอยากจะให้ทุกคนได้พูดความในใจกันนะ ระหว่างที่เราทำงานกันมาทั้งปีแล้วใครอยากพูดอะไรพูดได้เลยนะ คุณเปาเชิญครับ
มีความในใจค่ะคือ
เรื่อง
ไม่กล้าบอกหัวหน้าค่ะ คือที่
ไปไหน
เอาเธออย่าพูดนะ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ
คุณสุประทัศน์ทำไมคุณมีพิรุธอะไรนักหนาเนี่ย
เปล่าครับหัวหน้า
ไม่เป็นไรบอกไปเลยบอกไปเลย
เธออย่าพูด
บอกไปเลยก็รู้นะคะว่าที่บริษัทเราเนี่ยคือไม่ให้คนในบริษัทคบกันเองอะค่ะ แต่ทีนี้คือหนูก็ไม่กล้าบอกบอสอะค่ะ
เอาคนเรารักกันอะเปิดเผยกันได้นี่ไม่เห็นต้องปกปิดเลยทำไมกลัวมองหน้ากันไม่ติดแล้วไม่ได้รักกันชอบกันบอกกัน
คือ
พูดได้เลย มีอะไร
หนูคบกับอาไทยอยู่อะค่ะเป็นแฟนกันนะคะ
ไม่
บอกแล้วอย่าบอก
เฮ้ย บอกไปเถอะนะไหนๆก็เราไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
อย่าบอก อย่าบอกหัวหน้า
บอกไปเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มันไม่น่าเกิดขึ้น ไม่น่าเกิดขึ้น
แต่ก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะ
พอแล้วไม่ต้องพูด คุณปาจะรักอาไทยไม่ได้
มึงจะเอาตุ๊กตาทองเหรอ
หรือว่า อย่าบอกนะคะว่าบอส
ไม่ใช่ เพราะอาไทยอ่ะ เขารักอยู่กับฉัน
มันคือความจริง
ตายแล้ว
รับไม่ได้อาไทยทำไมเธอทำแบบนี้
ก็
ไม่ต้องพูด
คนมันรักกัน
ไม่
กลับไปคอนโดเคลียร์กับฉัน ฉันใช่ไหม
เธอ
ที่เป็นของเธอมาตลอด ไปสิ ไปเลยไปแสบสุขกัน ไปสิ
ไปเถอะเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันนะเธอ ฉันรักเธอนะ
ทำ แบบนี้ได้ยังไงอะคะไทย
เอ้ย
พี่ น่าสงสารเขาเนาะ
ใครมีอะไรจะพูดอีกไหม มีความลับอะไรอีกไหม
ไม่มีครับ ผมคงจะทำงานอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับอ๊อดเราไปเถอะไม่รู้ทำงานอยู่กับใครเนี่ยบ้าๆบอๆ
ไปหยุด ไป
ไปด้วยเฮ้ย
หยุด ไอ้คู่นี้ไปมึงก็หยุด เธอถอยมาหน่อยดิมีอะไรกับใครในบริษัทอีกหรือเปล่า
ผมพาพนักงานคนหนึ่งไปมีอะไรใต้ท้องรถครับ
เฮ้ย ก็ไม่มีคนเห็นเนี่ย
กลัวคนจะมาเห็นนะผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวครับถ้าใครถามก็บอกว่ามาซ่อมเพลา สักพักมีตำรวจมาคนหนึ่งมายืนทักผม
ว่า
ถามว่าทำอะไรกัน
แล้วแกบอกว่า
กำลังซ่อมเพลา ตำรวจก็บอกมึงน่าจะซ่อมเบรกบ้างนะรถมึงไหลไปนู่นแล้ว
บ้า
เนี่ยผมก็เลยอายอ่ะเขาเห็นก็รู้กันทั้งสน.
เสียชื่อ ออกไปเลยไปแบบเอ็นวิทไปแบบเอ็นวิท ตาย หมดกัน ไม่เป็นไร จะรักกันก็ปล่อยเขา ไปดิไปกับเขาพอแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรจะพูด
ที่ผมยกมือหลายๆรอบผมจะถามว่าฉากนี้มีผมพูดไหม
นี่มึงไม่ได้อ่านบทก่อนเข้ามา ในเรื่องนี้เช็คทั้งหมดแล้วไม่มีชื่อมึงเลย
แล้วเขาให้ผมแต่งตัวเพื่ออะไรพี่
ชุดมันคงเหลือมั้ง
แต่ไม่ให้ผมพูดหน่อยแล้วพี่เพราะว่า
มันไม่มีบทไงทุกคนเขามีบทกันหมดแล้วมึงมาโดดมาพูดได้ไงมึงก็ไปทับไดหลอกคนอื่นเขาดิ
ผมก็อยาก เด่นบ้างพี่พี่ก็ปั้นแต่ไอ้กัสไก่ไทยอะ
เอา
พอปีแล้วหนังผมเจ๊ง2 เรื่องไม่มีใครปั้นผมเลยพี่
ไอ้ไทยไอ้กัสเนี่ยส่งไปมันก็ฮาหมดปีนี้ขายได้กี่คัน
40 คัน
รถเหรอ เห็นไหม มันเฟดปื๊ดไปเลยอย่างเงี้ย เอาง่ายๆเอาแค่3 คันมึงก็โอเคแล้ว ขายกี่คัน
5 คันครับ
5 คันคันแรกเป็นไง
ลืมลูกลืมเมีย
พี่หนุ่ยก็ใจร้ายรู้ว่าน้องไม่มีบทก็ยื้อไว้ซะตัวสุดท้ายแสบจริงๆ
วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 